พบกับพี่บิ๊ก TT Scooter Service อีกแล้วนะครับผมวันนี้เดี๋ยวพี่จะมาทำคลิปสั้นๆนะครับ ในการตรวจสอบอาการเบื้องต้นของรถ New Vespa นะครับคือเพื่อนๆจะเจอปัญหานี้กันเยอะนะครับแต่มันมีวิธีสังเกตอาการแบบไหนได้บ้างเรามาดูอาการที่หนึ่งนะครับสมมุตินะครับรถเราขึ้นรถมาเรียบร้อยแล้วนะครับ บิดกุญแจรถนะครับ ไฟหน้าปัดขึ้นตามปกติ กดสตาร์ท เงียบ ไม่ติด นะครับ ไม่ติดแล้ว เบื้องต้นนะครับ ให้ตรวจสอบว่าขาตั้งเดี่ยวอะเอาขึ้นหรือยัง นะครับเอาขึ้นสุดหรือยังนะครับ อย่างกรณีนี้นะครับพอผมเอาขาตั้งเดี่ยวขึ้นนะครับ รถก็สตาร์ทติด นะครับเหมือนเดิมปกติขี่ได้แล้วคืออันนี้เบื้องต้นนะครับอาการที่หนึ่งครับเรามาดูอาการต่อไปนะครับ บิดกุญแจ นะครับไฟหน้าปัดขึ้นตามปกติ กำเบรกสตาร์ทรถไม่ติดไม่มีเสียงอะไรเลย นะครับขาตั้งเดี่ยวเราเอาขึ้นแล้วนะครับ แต่ติด นะครับไฟติดหมดสตาร์ทไม่ติดไม่มีเสียงอะไรเลย ให้เรามาดูกันที่ฟิวส์นะครับผม ฟิวส์จะอยู่ตรงนี้นะครับกดเก๊ะเข้าไปนะครับแล้วเปิดฟิวส์ขึ้นมา ใช้นิ้วหรืออะไรก็ได้นะครับหรือจริงๆถ้าเป็นพวกคีมหรือตัวหนีบฟิวส์ จะได้ผลกว่านะครับ เราก็มาดูฟิวส์ว่าไล่ดูฟิวส์ว่าฟิวส์ตัวไหนขาดถ้าอาการเนี้ยส่วนใหญ่จะเป็นฟิวส์ตัวที่2นับจากบนนะครับ เราก็ถอดฟิวส์ออกมานะครับส่องวิธีดูฟิวส์อะครับ ฟิวส์จะมี เส้นตรงกลางอะครับ เดี๋ยว insert ได้ดูนะครับมันจะมีเส้นตรงกลาง ว่า ฟิวส์ขาดไหมแต่บางทีฟิวส์มันขาดเล็กอะครับขาดนิดเดียวเราจะมองแทบไม่เห็นเลยแต่จริงๆมันขาดแต่ว่าถ้าสังเกตดีๆก็จะเห็นนั่นแหละครับว่ามันขาดอยู่แต่มันขาดเล็ก นะครับถ้าอยู่ข้างนอกล่ะทำไงฟิวส์ขาดสตาร์ทไม่ติด นะครับแนะนำดึงฟิวส์ตัวอื่นนะครับที่เบอร์ใกล้ๆกันนะครับ ขึ้นมาเสียบ เช่นฟิวส์ไฟหรี่นะครับ หรือฟิวส์ตัวอื่นนะครับที่ติดกันอะไรเงี้ยลองดึงออกมานะครับแล้วเสียบกลับเข้าไปที่ช่องฟิวส์ที่มันขาดนะครับ แล้วลองบิดกุญแจ สตาร์ท ติดนะครับขับไปหาร้านนะครับหรือช่างที่ซ่อมรถนะครับเพื่อเปลี่ยนฟิวส์นะครับแค่นี้รถก็จะสตาร์ทติดนะครับเดี๋ยวเรามาดูอาการต่อไปที่เจอกันบ่อยอีกอาการหนึ่งนะครับอันนี้อาการที่3นะครับ ที่จะเกิดขึ้นนะครับ เปิดสวิตช์มานะครับ หน้าจอไม่ติดมั่งหรือว่าติดนะครับหรือเข็มกวาดไปกวาดมานะครับแบบแล้วเปิดปิดแล้วมันแบบเหมือนหน้าจอมันช็อตๆนะครับ อาการเนี้ยสตาร์ทไม่ติด นะครับ อาการนี้ก็คือแบตหมดนะครับ แบตหมดแบตหมดทำยังไงแบตหมด เรียก ทางเราไปเปลี่ยนได้นะครับหรือว่าอยู่ใกล้ตรงไหนนะครับ ก็เข้าไปเปลี่ยนแบตหรือสั่งแบตเข้าไปเปลี่ยนเองนะครับในรุ่น Sprint GTS เนี่ยแบตจะอยู่ตรงนี้ นะครับส่วนในรุ่นเล็กเนี่ยพวก SLX อ่ะแบตจะอยู่ใต้เบาะด้านนี้นะครับ เวสป้านะครับถ้าเป็นเครื่อง 125 150 ควรเลือกแบตที่เป็น 7 แอมป์นะครับ อาการนี้คืออาการแบตหมดนะครับ ก็เรียกช่างมาเปลี่ยน แล้วก็จะกลับมาขี่ได้ตามปกตินะครับแล้วก็ให้ทางช่างหรือร้านเนี่ยเช็ค ว่า ตัวแผ่นชาร์จหรือว่ามัดไฟเรามีปัญหาหรือมีความผิดปกติตรงไหนบ้างหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคในการเช็ครถนะครับก็ ฝากไว้ด้วยนะครับอันนี้เป็น step 3ผมมีอีกปัญหานึงที่ชอบเกิดนะครับ เปิดสวิตช์มาแล้วนะครับ ทุกอย่างติดหมดทุกอย่างแต่สตาร์ทไม่ติดเหมือนอาการแรกเลยที่เอาขาตั้งลงลืมลงอะไรเงี้ย แต่ว่าไฟ อีโมครับไฟอีโมกุญแจจุดแดงๆเนี่ย มันขึ้นค้างกระพริบค้างอะไรเงี้ยครับ ตรงเนี้ยครับถ้าจุดแดงเนี้ยมันขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ย รู้ไว้เลยนะครับคือวงแหวนอีโมเนี่ยเสียหรือไม่ก็ เบื้องต้นไปเอากุญแจดอกน้ำตาลมาลองเสียบสตาร์ทดูก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับในการดูแลรถยังไงก็ ฝากไว้ด้วยนะครับกับ EP นี้นะครับ ยังไงก็มีปัญหาก็สอบถามเข้ามาได้นะครับทั้ง Line แอด Inbox Facebook นะครับหรือว่าโทรเข้ามานะครับเบอร์ผมนะครับ 0865449179 นะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กระดิ่งกดมีอะไรกดได้หมดนะครับผม ฝากไว้ด้วยครับเจอกันต่อไป EP หน้าครับสวัสดีครับ